ยางมากกว่า
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสาวลาวเบิดทุกหม่องทุกบ่อนมาพ้อกับสาวลาว แชลแนล เนาะพี่น้อง มื้อนี้มีโอกาสได้มาเยี่ยมยามพี่น้องทางบ้านนาโมงเนาะ
เพิ่นจะเข้ากล้องอีกแล้วเด้อนี่
<laughs>
บ่ได้เด้อบ่ได้
คือครอบครัวของบ่าวจ่อยเนาะ มาหาบ่พ้อเพิ่นดอกพี่น้อง
พ่อแต่สามีเพิ่นเอิ้นภรรยาเพิ่น
พ้อแต่ภรรยากับลูกๆ
เฮ็ดลูกตัวนี้บ่เอาตัวนี้
อย่าเตะเด้อแท้
เนาะ
อย่าได้
ตัวนี้บ่เฮ็ดลูกตัวนี้แหละสิเอาขนมให้เจ้า
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดทำไมแม่มา
เพิ่นอยากหลิ้น <laughs> หลิ้นบ่ได้ลูก
ดีใจบ่ ดีใจบ่ ดีใจแห้งบ่
อันนี้ก็คือ สามีสบายดีพี่น้องนะแม่เจ้า
โดยสบายดีพี่น้องเมสาวลาวสิเก่าสิเคยเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ ให้กำลังใจสามีแน่ เมื่อนี้มาเยี่ยมยามครอบครัวของไอ้จอยเนาะกับเมียเพิ่นเนาะครอบครัวเพิ่นอันนี้เมียเพิ่นอันนี้ลูกสาวเพิ่นเนาะ อันนี้อายุ
สิบสามปี
สิบสามปีพี่น้องเป็นสาวเลยเด้อ
ย่างมานำกันกับสามีพี่น้องสาวลาวก็ได้
เลยมา มาเยี่ยมยามเบิ่งมีของฝากเพิ่น
ได้ขนมได้นมมาฝากเพิ่นสามีเพิ่นซื้อมา
เล็กๆน้อยๆพี่น้องน้ำใจเนาะ สามีกะพากันมาเพาะมาเห็นเนาะ
แม่น
ก็เลย
บ่เคยมาจักเทื่อ
แม่
ได้ยินแต่ข่าวก็เลยมาเยี่ยมยามเพิ่นโอ้ยลูกข่อยสมัคร
อุ้ย
<laughs> สมัครนมบ่ลูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
น้ำกินน้ำอนามัยบ่เอื้อย
กินน้ำไม่ได้เลย
น้ำซื้อ
น้ำซื้อเลย
อืมน้ำซื้อ
อันเพิ่นกินน้ำซื้ออยู่พี่น้องแต่ว่าน้ำใสเรื่อยๆ
ไว้ขนม
น้ำสะพี่น้อง
น้ำนองอันนี้
น้ำสะ น้ำนองน้ำสะ
เออไปเด้อพี่น้องสิให้เบิ่ง
อันได้ขึ้นมาบ่เอ่ยหรือจังได
หลบไป
ตักเอาบ่ลงไปตักเอาบ่เออนี่เด้อพี่น้อง
ลงลงไปตัก ห้วย
น้ำใส่น้ำอาบบ่
โดย
อาบอยู่นี่ เออ
ตักขึ้นมาเทิงละอาบ
โดย
มันก็งามอยู่ได้อยากขุนในจังหน่อยฮะแหละ
มาเข้ามาน้ำเด้
เอาน้ำกินใจ
อ๋อ อันน้ำประปาอันนี้บ่ได้บ่
อืม
ได้ได้มันมีอยู่แต่ ได้มันเสีย
อืมใส่น้ำนองอาบน้ำนอง ไก่ซุมเจ้าบ่นี่นะ
บ่
ไก่เพิ่นเนาะ เพื่อนเฮาอยู่กับดินกับหญ้าเนาะมันเลยไก่มันก็มาคือนั่นแหละเพื่อนเฮาคือกันอยู่น้ำดินน้ำหญ้าแล้วก็มีไก่ ไก่มีหมูมีหมาบ่อึดแต่แนวมาอยู่นำ
มันเข้า
สบายดี เฮ้ย
เพิ่นดีใจได้ขนมได้พี่น้องเอ้ยอันนี้นะ
ใส่ได้ขนม
ยิ้มอยู่บ่ได้หยุดตั้งแต่มา
ดีใจพี่น้อง
โอ้ยกระเพาะค่อยขึ้นบ่
เพิ่นเพิ่นเขินพี่น้อง เพิ่นเป็นสาวเพิ่นก็เลยเขินพี่น้อง นี่แหละเด้อพี่น้อง คือเห็นสภาพนี่แหละเนาะ ถ้าถ้าผู้ใดใจ อันนั้นก็ อยากซอยเหลือน้องเขาเนาะพี่น้อง ก็ติดต่อมาได้เด้อ ดีใจแฮงพี่น้อง ลูกสาวสองคน เป็นอะไรเจ้าสาวลาวสแนลเจ้ามาเห็นแล้วเจ้ามีความรู้สึกจังได ฮะ เจ้ามีความรู้สึกแบบใดจ้ะ
เว้าบ่ออกบอกบ่ถูกพี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วก็ดิ เฮาก็บ่แม่นสิว่าคนร่ำคนรวยคนมั่งคนมีดอกก็ทุกข์ยากคือกันนั่นแหละ ก็ไคแหน่แต่ว่ามีไร่มีนาเฮ็ดหาอยู่หากินได้หั้นนะ เพิ่นพัด เพิ่นก็หาได้อยู่ดอกแต่เนาะก็ต้องเลี้ยงลูกหั้นนะ เลี้ยงลูกสองคนคนหนึ่งก็แนวนี้แหละปะบ่ได้พี่น้องเอ้ย
หนึ่งข่าวนั้นหนึ่งตอนเช้าแล้วแล้วตอนแรงบ่เอ่ยหรือจังใดเนาะ
ตอนเจ้าบ่ได้นึ่งยากกับลูก
อ๋อยากลูก
ไก่นึ่งเกือบเพลนั่นแหละคอยจะมากินข้าวเช้า
อืม อันของหวานน่ะก็ เจ้าเบิ่งแน่สาวลาวชแนลหอยไว้ในมันบอกอันนั้นได้บ่
บ่มีตู้เย็นเนาะ
ของมีตู้เย็นเนาะเฮ็ดไม่ได้
ห้อยไว้มันร้อนมันแม่นมันเสียเบิดแล้วบ่
เหี้ยแล้ว
เสียแล้วพี่น้อง
สาวลาวก็บ่เคยมาจักเทื่อดอกพี่น้องบ่ได้มาเห็นจักเทื่อได้ยินแต่ข่าวแต่คราว ครอบครัวเพิ่นก็ คืออย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องข่าวๆก็ดิ ก็เลยอยากมาเห็น
ให้ภาพบรรยายเนาะพี่น้อง
กับ สาวเมก็เลยพากันชวนกันมามื้อนี้นะ มาเบิ่งนำกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย <laughs>
ให้ภาพบรรยายเนาะพี่น้อง ก็แม่เว้าลายกันขึ้นแน่นั่นแหละพี่น้อง แม่ก็เลยบ่อยากเว้า
เว้าหลายเว้าหลายก็น้ำตาไหลบ่น้ำตาตื้นซะ
บ่น้ำตาตื้นบ่น้ำตาตื้นแล้วก็
เจ้านี่
คิดใส่แบบ ถือกับชีวิตเจ้าของเนาะพี่น้อง เจ้าของก็คือสามีเองเนาะ
เฮาก็ทุกข์ยากอยู่ดอกหัก
อาการ
ก็บ่มีลูกบ่มีเต้าหั้นนะบ่มีภาระหลายก็เลยว่าเออพออยู่ได้
บ่มีลูกแม่น แต่อันนี้ก็คือเห็นนี่แหละเนาะพี่น้อง
บ่มีเงินบ่มีคำก็มีข้าวกินก็เอออยู่ได้แหละหั้นนะคือเพิ่นผัด
อันนี้ผัดบ่มีเนาะข้าวกินก็
เพิ่นก็
ไปเฮ็ดจังไดเอ่ย
เพิ่นก็ทุกข์ยากแล้วก็ มีลูกมีเต้ามีภาระครอบครัวนี่แหละหลายอันหลายแนว
ป้าอันนั้นเนาะ ป้าเออเพิ่นก็
เพิ่นเอาข้าวให้กินบ่
แม่นเพิ่น
โอ้กินนำเพิ่น
กินน้ำเพิ่นเนาะอืมเพิ่นก็ดีเนาะพี่น้อง
อืม
เพิ่นก็ดีเพิ่นก็บ่ทิ่ม
ป้าเพิ่นก็ใจดีเบิ่งแยงน้องนุ่งหั้นแหละ
บ่ บ่ทิ่มน้องทิ่มนุ่งเนาะเพิ่นก็ใจดีอัน ป้าเพิ่นเนาะ
อืม เพิ่นมีเพิ่นก็ เบิ่งนี่แหละ พอได้กินนำเพิ่น
กินน้ำเพิ่น เดี๋ยวจังหน่อยก็ใหญ่แล้วพุ่นน่ะบาดนี้ นี่กินแห้งแล้วบาดนี้พี่น้อง
อันนี้คือสภาพเฮือนซานเพิ่นแหละพี่น้อง
อืมน่าเอิ้นหากล้องอีแหละ
<laughs> แป๊บนึงลูก สภาพเฮือนซานเพิ่นอยู่แน่นะพี่น้อง
เก็บไหมเฮ้ยเก็บไหม
<laughs>
เฮ้ย
แป๊บนึง
ขอบ่ขอได้บ่นี่นะขอได้บ่
บ่แกะให้กินจักเทื่อถิ่มซะบ่
ขอกินแน่ขอกินแน่ ขอกินแน่
น้องมัน <laughs> ถิ่มขนมพี่น้องเอ้ย
ขอกินแน่
เอาลูก ห่วงได้หักแกงถิ่มนำ
ขอเนาะนี่ เลย
บ่หายบ่
บ่
<laughs> เฉพาะแม่จังเก็บอยู่ไวๆเนาะ เพิ่นจะแกล้งเพิ่นก็แกล้งโลดเด้อพี่น้องเอ้ย
แกงขึ้นเพิ่นก็แกงเนาะพี่น้อง
<laughs> แม่นำเก็บอยู่ไวๆอยู่แหล้ว จักเก็บผู้น้อยบ่จักเก็บผู้ใหญ่แหล้วเนาะ
ผู้ใหญ่ก็สามปูอัน เทปูเสดงพี่น้องเก็บปั๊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 บพี่น้อง เจ้านายกับผู้นั่นกันใหญ่ขึ้นมาค้านก็จำเทปูเสดงเนาะพี่น้อง <laughs> ไล่เก็บ <laughs>
กินข้าวแลงกับหยังมื้อนี้
ยังบ่ทันได้เด้อ
ยังบ่ทันได้เฮ็ด
เฮาก็มาเยี่ยมเพิ่นตอนค่ำๆพี่น้องเอ้ย หกโมงแล้วแหละคือหกโมงแลงแล้วแหละ ค่ำแล้ว ยากแล้วเนาะจักสิคุบนำผู้ใหญ่จักสิคุบนำผู้น้อย พ่อเพิ่นก็บ่อยู่ซะมื้อนี้ก็เดะ
เอา เฮ็ดหน้าปกอยู่บ่เฮ้ย ต้องถ่าย อันสามีขอกินน้ำเพิ่นพี่น้องเพิ่นบ่ให้กิน เอาไว้ให้เพิ่น
เอามาเอาให้มาเอามา
บ่ให้กินเลยเนาะ สามีขอ <laughs> เอ้ยหัว เงียบไปนำแล้วพี่น้องเพิ่นกินนมกันเลย
อืมเพิ่นหิวน้ำบ่เนาะ
นั่งอยู่ลูก
เอาเขียนมา
สิเอากล่องใหม่อีกบ่ฮะ
ของมัน
<laughs> เพิ่นบ่อิ่มกล่องน้อยโพดบ่
โอ้ย ลง ลงตารางหมดน้องกันเหียนี่ก็ได้
ไหนไหน
เพิ่นเพิ่นฮู้จักความอยู่พี่น้องคือ คือสามีมาฮอดเพิ่นก็อยากหาสารหาหยังพี่น้อง
หวาน
มาปูให้นั่งพี่น้อง เพิ่นฮู้จักความนะพี่น้อง
อืม เอามา
ถ้าบ่สามเดือนนี่เว้านำคนเลย บ่ บ่
เอาเองเกิดสองเดือน
อืมสองสามเดือนแล้วอ้อแอนำเลย ไป
ทำจังหน่อยนี่พ่อเพิ่นก็มาแล้วนี่เนาะ
ยิ้มเลย
โดย เนี่ย
ค่ำแล้วเฮาก็พากันเมื่อบ่เฮ้ยสามี เมื่อเนาะ
เดี๋ยว
มื้อหน้าจั่งมาเยี่ยมเพิ่นใหม่ มื้อนี้เพิ่นมาค่ำโพด ไปอยู่นำกันได้บ่โดนนี่
แซ่บปะแซ่บ
<laughs> มืดเข้ามืดเข้าแล้วเด้นี่
จะถ่ายปะจะถ่ายปะ
ล่ำลากันแล้วพี่น้อง <laughs> บ่อยากให้เมื่อบ่บาดนี่
บ่อยากให้เมื่อ
แหน่
บ่อยากให้สามีเมื่อพี่น้อง ให้นอนน้ำบ่ บ่
ให้อยู่นำบ่
ให้อยู่น้ำบ่ให้นอนน้ำบ่
บ่ว่าซั่น สิให้เอื้อยอยู่นำบ่
บ่ บ่ให้อยู่น้ำบ่
เขาอยู่อหลีเด้อนี่
เอาแล้ว อันนั้นจบแล้ว จบแล้ว
ไปเมื่อ
มาจบปะจบตอนนี้ก็ได้
โดย
มาฮอดนี่ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเนาะ
โดยสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
พบกัน คลิปหน้าเนาะพี่น้องก็
พอกันคลิปหน้าเด้อฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์
คลิปหน้าก็สิได้มาสิเอาของสิซื้อข้าวต้มขนมมาให้น้องเพิ่นอีกเนาะพี่น้อง อ่ามาเยี่ยมยามเพิ่นใหม่เนาะ
โดย
มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไป
มื้อนี้มาค่ำพี่น้องเอ้ย
มาค่ำมื้อนี้ก็เลยบ่ได้นั่งคุยกับเพิ่นดนเนาะ เพิ่นบ่ให้เมื่อเนาะพี่น้อง
<laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจ พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
เออสบายด
สบายดีี บ๊ายบาย